สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกันที่ EP 91 นะคะ 91 นะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจ แอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่ @304bibew นะคะ ที่มีตัวแอดนำหน้าแบบนี้นะคะ มีแบบนี้เลย หรือสายด่วนเข้ามาได้เลยค่ะ 0834374753 นะคะ ส่วนพี่ๆท่านไหนสะดวกสแกน QR Code นี่เลยค่ะ แคปหน้าจอแล้วสแกนเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ๆจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดนะคะ มาวันนี้นะคะ วันนี้ <coughs> ของดีของเด็ดทางช่องทางท้ายคลิปนะคะ ฝากพี่ๆนะคะ กดติดตามทางช่อง กดไลค์ กดแชร์นะคะ พี่ๆจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดนะ วันนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นที่600 บาท นะ ราคาเริ่มต้นที่600 บาทรวมส่งนะคะ เริ่มจากองค์นี้เลยค่ะ เริ่มจากองค์นี้ อันนี้มาพร้อมกล่องกำมะหยี่สีเหลืองเลยนะคะ แบบนี้เลยนะ หลวงพ่อหลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่นะคะอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะคะ มาพร้อมกล่องเก่าๆแบบนี้ก็ไปพร้อมกล่องเลยนะคะ นี่นะ ไปพร้อมกล่องเลยนะคะ มาพร้อมกล่องไปพร้อมกล่อง นี่นะคะ สวยเก่าเลยนะคะ นี่ค่ะ ให้เห็นนะ ให้เห็นชัดๆเลยนะคะ นี่นะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ นี่นะ แบบนี้เลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปแน่นอนนะคะ ได้พระตรงตามรูปแน่นอน600 บาทรวมส่งค่ะ600 บาทรวมส่ง มาพร้อมกล่องแบบนี้ไปพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ600 บาทรวมส่งนะคะ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป <coughs> รายการต่อไปนะคะ เป็นเลี่ยมพลาสติกค่ะ เป็นเนื้อชิ้นแบบนี้เลย นะคะ เนื้อชิ้นแบบนี้เลยนะ เลี่ยมมาแบบนี้เลย600 บาทรวมส่งค่ะ600 บาทรวมส่ง นะคะ นี่นะ รายการต่อไปนะคะ <coughs> เป็นพระเนื้อผงค่ะ หลวงปู่ทิมเป็นพระเนื้อผง แบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ชัดเจนเลยนะคะ สวยๆเก่าๆเลยนะ องค์นี้ นะคะ เก่าๆพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ <coughs> นี่นะ600 บาทค่ะ600 บาทรวมส่ง รายการต่อไปเป็นเหรียญค่ะ เหรียญหลายแฉกมากเลยหลวงพ่อ อะไรไม่ทราบ นี่นะ ได้มาแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมแบบเป็นหยักๆแบบนี้ด้านหลังเป็นยันนะคะยันแบบนี้เลยนะคะนี่นะ600 บาทรวมส่งนะคะ600 บาทรวมส่ง รายการต่อไปนะคะเป็นเลี่ยมเหมือนกันค่ะแบบนี้นะเป็นพระเนื้อผงเขาเรียกพระอะไรไม่ทราบนะ นี่ค่ะ ด้านหลังมีการ มียันนะคะแบบนี้เลย นะ ขอบข้างนะคะ นี่นะอันนี้เป็นพระเนื้อผงนะคะ600 บาทรวมส่งค่ะ <coughs> รายการต่อไปนะคะพี่ๆรายการต่อไป อันนี้เขาเรียกอะไรไม่ทราบเป็นรูปดาวนะ เป็นเลี่ยมกรอบแบบนี้เลยลงยาแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ เป็นรูปดาวค่ะมันหนักๆอะ หนักๆนะ หนักๆแล้วก็มีพลอยแดงนะคะพลอยแดง แบบนี้เลยนะคะ600 บาทรวมส่งค่ะ600 บาทรวมส่ง รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเนื้ออะไรนะ จำไม่ได้นะคะเขาบอกมาเหมือนกัน นี่นะ แบบนี้เลยนะคะมียันด้านล่างนะคะก้นแบบนี้นะ นี่ค่ะเขียวๆเลยนะ เก่าๆเลยนะคะองค์นี้นะ เขียวๆเก่าๆคราบเก่าๆเลยนะคะองค์นี้600 บาทรวมส่งค่ะรายการต่อไปนะคะเป็นพระสมเด็จค่ะ พระสมเด็จองค์นี้นะ ลาดำเข้าไปฝังอยู่ในเนื้อเลยนะคะพิมพ์ฐานแซมนะคะสมเด็จพิมพ์ฐานแซม อันนี้เป็นลาดำเข้าไปฝังอยู่ในเนื้อเลยนะคะแบบนี้นะเห็นชัดเจนไหม นี่นะคะ เก่าๆเลยนะคะองค์นี้นะ นี่ค่ะ600 บาทรวมส่งค่ะ600 บาทรวมส่ง รายการต่อไปนะคะเป็นเหรียญค่ะ อันนี้เป็นเหรียญอะไรไม่ทราบนะ ดำๆนะองค์ดำๆเหรียญดำๆแบบนี้เลยนะคะเก่าๆ นี่นะ600 บาทรวมส่งนะคะรายการต่อไปนะคะเป็นเนื้อชิน รัดลวดโบราณเก่าๆเลยนะคะองค์นี้ นี่ค่ะ นะได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะพี่ๆค่ะนี่นะ600 บาทนะคะ600 บาทรวมส่ง รายการต่อไปเป็นเหรียญค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะไม่ทราบปีมันเก่าอะนะนี่นะ เก่ามาก นี่นะคะ มองไม่ค่อยเห็นนะคะพี่ๆเดี๋ยวน้องขออนุญาตส่องกล้องให้นะคะ ฝนฟ้าไม่ค่อยเป็นใจรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะพี่ๆค่ะ นี่นะ นี่ค่ะ แบบนี้นะ เป็นพระหลวงปู่ทวดค่ะ เก่ามากนะกรอบมันเก่านะคะนี่นะ กรอบเก่าๆเลย นี่นะคะ มันไม่ค่อยเห็นนะคะพี่ๆไม่ค่อยเห็นเลย นี่ค่ะ600 บาทรวมส่งนะคะ600 บาทรวมส่งรายการต่อไปนะคะเป็นพระปิดตานะคะ วัดสะพานสูง องค์ดำๆแบบนี้เลยเก่าๆนะ นี่นะ องค์ดำๆเก่าๆเลยนะคะแบบนี้เลย นี่นะคะ600 บาทรวมส่งนะคะรายการต่อไปนะคะ อันนี้ก็เนื้ออะไรไม่ทราบนะ เก่าๆเป็นปางแบบว่านั่งแบบเนี้ยนะ เขาเรียกพระอะไรไม่ทราบนะคะเนี่ย600 บาทรวมส่งนะคะ600 บาทรวมส่งรายการต่อไปเป็นพระปิดตานะคะพระปิดตา องค์ดำๆ เนื้ออะไรไม่รู้เหมือนกันนะคะนี่นะนี่เห็นชัดเจนเลยนะคะมีการจานยันด้านหลังนะ ด้านหลังมียันนะคะทั่วทั้งองค์แน่นอนเลย ด้านหน้าก็มียันนะคะนี่นะ ด้านหน้ามียันอยู่ ด้านหลังก็มีนะคะนี่นะ สวยๆเลยนะคะ600 บาทนะคะ600 บาทรวมส่งนะคะได้พระตรงตามรูปแน่นอนทุกองค์นะคะนี่นะ600 บาทรวมส่งค่ะรายการต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ รายการ600 บาทนะคะเป็นพระปิดตายันยุ่งค่ะเลี่ยมเอ้ยไม่ใช่เลี่ยมค่ะเป็นแบบว่า ถักลวดแบบเนี้ย นะรัดแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆนะสนิมติดในเนื้อพระเลยนะคะเนี่ยดูความเก่ากันนะนี่นะ นี่ค่ะ 600 บาทรวมส่งนะคะ600 บาทรวมส่งอ่ะหมดไปแล้วนะคะสำหรับรายการ600 บาทรวมส่งนะคะสำหรับวันนี้ รายการต่อไปนะคะของดีของเด็ดช่วงท้ายคลิปแล้วนะ นี่ค่ะ ถาดนี้นะ ถาดนี้นะองค์ละ 1,000 ค่ะถาดนี้นะองค์ละ 1,000 นะคะรวมส่งแล้วนะคะเริ่มจากจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ นี่ค่ะ จอบเล็กหลวงพ่อเงิน อันนี้สภาพใช้นะคะสภาพใช้เก่าๆเลย สวยๆนะคะอันนี้นะ แบบนี้เลย สวยมากนะ 1,000 บาทค่ะ 1,000 บาทรวมส่งนะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นเลี่ยมพลาสติกค่ะ <coughs> หลวงปู่สุขเหรียญหลวงปู่สุขนะกระไหลทองนะคะ นี่นะเลี่ยมกรอบเก่าๆแบบนี้เลยนะคะเป็นกรอบ เก่าๆนะ เหรียญหลวงปู่สุขนะคะไม่ทราบปีนะ เลี่ยมเก่า เนื้อกระไหลทองแบบนี้นะคะ 1,000 บาทรวมส่งค่ะรายการต่อไปนะคะเป็น25ศตวรรษนะคะเลี่ยมมาแบบนี้เลยมีเพชรนะคะนี่นะมีเพชรสวยๆเลยนะคะ มีเพชรสวยๆพร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะนี่นะ 1,000 บาทรวมส่งค่ะ 1,000 บาทรวมส่ง หมดแล้วนะคะสำหรับรายการ 1,000 บาทรายการต่อไปนะคะ นี่ค่ะ ถาดนี้นะองค์ละ 1,500 ค่ะองค์ละ 1,500 รวมส่งเริ่มจากอันนี้นะคะเป็นสิงห์ ประกันงานะคะอันนี้องค์นี้เป็นงาค่ะเป็นงานะแล้วก็ เขาบอกว่ารักษาสภาพผิวด้วยการปิดทองนะคะ เขาบอกมาอย่างนั้นนะ นี่ค่ะอันนี้เป็นงานะคะเป็นสิงห์งานะคะ ประกันงาค่ะพี่นี่นะ นี่นะ 1,500 บาทรวมส่งนะคะรายการต่อไปนะคะรายการต่อไปเป็นไม้แกะค่ะ ไม้แกะหนุมานของหลวงปู่สุนค่ะ นี่นะ สวยมาก ไม้แห้งๆเลยค่ะ ใครชอบหลวงปู่สุนนี่คือโอ้โหดีมากเลยนะ นี่นะคะ เป็นไม้แห้งมากเลยค่ะแล้วก็เก่ามากนะคะองค์นี้สภาพดีเลยสภาพเยี่ยมเลยนะคะ สภาพแชมป์อะนะเจ้าของเขาเก็บดีนะคะ 1,500 บาทรวมส่งนะคะ ต่อไปรายการนะคะรายการต่อไป ถาดนี้องค์ละ 2,500 ค่ะ 2,500 บาทรวมส่งนะคะ 2,500 บาทรวมส่ง เริ่มจากนะคะมีดไม่ทราบหลวงพ่อนะ เนี่ยเลี่ยมมีโซ่แบบนี้เลยนะคะ นี่นะ เป็นไม้นะคะ ด้ามเป็นไม้ ฝักเป็นเงินค่ะ ฝักเป็นเงินแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อ เจ้าของเขาไม่ได้บอกไว้นะคะ นี่นะ นี่นะคะ ดีมากนะ 2,500 บาทรวมส่งนะคะ อันนี้มีดนะคะ 2,500 บาทรวมส่ง รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญปกแบบนี้เลยค่ะ เหรียญปกแบบนี้เลย เลี่ยมเงินนะคะ ยกซุ้มสิงสวยงาม อ๋อ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิม เนื้อกระไหลทองแบบนี้นะคะ เลี่ยมเงินหนาแล้วก็ยกซุ้มสิงแบบนี้เลยนะคะ 2,500 บาทรวมส่งนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้ EP ที่ 91 นะคะ 91 พี่ๆท่านไหนนะคะสนใจ แอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะที่ @304bibew นะคะ มีตัวแอดนำหน้าแบบนี้ด้วยนะ หรือสายด่วนนะคะ 0834374753 ส่วนพี่ๆท่านไหนสะดวกสแกน QR code แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ <coughs> สุดท้ายนี้นะคะ น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็พี่ๆลูกค้าใหม่นะคะ อุดหนุนน้องกันเข้ามาทุกวันเลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆนะคะ แล้วก็น้องขอฝากทางช่องด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ พี่ๆจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดราคาถูกนะ EP นี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ